ทัวร์ลงดิอาซพลาดโทษปาเนนก้าทำโมร็อกโกวืดแชมป์ AFCON เกิดเหตุการณ์ดราม่าในการแข่งขันฟุตบอลแอฟริกันคัพออฟเนชั่น 2026 รอบชิงชนะเลิศ ณ สนามเจ้าภาพโมร็อกโกนะครับเมื่อวันที่ 18 มกราคมที่ผ่านมา หลังจากที่บราฮิมดิอาซดาวเตะตัวเก่งจากเรอัลมาดริดกลายเป็นตัวแปรสำคัญ ที่ทำให้ทีมชาติโมร็อกโกพลาดโอกาสคว้าแชมป์ในบ้านตัวเองอย่างน่าเสียดาย หลังจากยิงจุดโทษพลาดในช่วงท้ายเกมจนนำไปสู่ความพ่ายแพ้ต่อเซเนกัล 0-1 ในช่วงต่อเวลาพิเศษ เหตุการณ์ความวุ่นวายเริ่มต้นขึ้นในช่วงทดเวลาบาดเจ็บของเวลาปกติ นาทีที่ 90+8 เมื่อผู้ตัดสินตัดสินใจให้จุดโทษแก่โมร็อกโกจากจังหวะที่บราฮิมดิอาซล้มลงในเขตโทษ ท่ามกลางการประท้วงอย่างหนักของนักเตะเซเนกัลที่มองว่าเป็นการตัดสินที่ค้านสายตา ความตึงเครียดพุ่งสูงถึงขีดสุด เมื่อผู้เล่นและสตาฟโค้ชของเซเนกัลตัดสินใจ walk out เดินออกจากสนามเพื่อประท้วงทำให้เกมต้องหยุดชะงักไปนานกว่า 15-20 นาที ก่อนที่ซาดิโอมาเน่จะช่วยเจรจาให้เพื่อนร่วมทีมกลับมาแข่งขันต่อได้ โดยมาเน่เรียกสติเพื่อนร่วมทีมกลับมาเล่นต่อให้จบครับ โดยบอกว่าเราจะลงไปเล่นแบบลูกผู้ชาย กลับมาลงสนามเดี๋ยวนี้ ท่ามกลางความกดดันมหาศาล บราฮิมดิอาซรับหน้าที่สังหารจุดโทษในนาทีที่ 90+24 เพื่อจะส่งให้โมร็อกโกคว้าแชมป์ทันที แต่เจ้าตัวกลับเลือกยิงแบบปาเนนก้าเข้ากลางประตู แต่ทว่าเอดูอาร์เมนดี้นายทวารเซเนกัลไม่ได้หลงทาง และยืนรอรับบอลไว้ได้อย่างง่ายดาย สร้างความตกตะลึงให้กับแฟนบอลชาวโมร็อกโกทั้งสนาม และทำให้เกมต้องไปสู้ต่อกันในช่วงต่อเวลาพิเศษ ในช่วงต่อเวลาพิเศษนาทีที่ 94 เซเนกัลที่กลับมีใจสู้เต็มร้อยได้ประตูชัยจากลูกยิงสุดสวยของปาเป้เก ที่ซัดด้วยซ้ายเสียบสามเหลี่ยมเข้าไปอย่างเด็ดขาด หลังจากนั้นโมร็อกโกพยายามบุกหนักแต่ไม่สามารถเจาะตาข่ายคืนได้ จบเกมเซเนกัลเฉือนชนะ 1-0 คว้าแชมป์แอฟริกันคัพออฟเนชั่นสมัยที่ 2 ไปครอง ทิ้งให้บราฮิมดิอาซต้องหลั่งน้ำตาด้วยความผิดหวังจากความผิดพลาดเพียงครั้งเดียว แถมยังกลายเป็นประเด็นร้อนไปทั่วโลกโซเชียล เรียกได้ว่าความผิดพลาดในครั้งนี้น่าจะเป็นบทเรียนของดิอาซที่น่าจะจดจำไปอีกนานแสนนาน อัปเดตทุกกระแสแชร์คอนเทนต์สุดปังกับคุยลูกหนังกับแขมแจมไปด้วยกันสนุกสุดมันไปกับพวกเรานะครับ อย่าลืมกลับมาติดตามคุยลูกหนังกับแขมได้เป็นประจำทุกวัน ทั้งใน Facebook และ YouTube อย่าลืมกดติดตามพวกเรากันเยอะๆนะครับ